สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางหวยฮานอยวันที่เจ็ดเดือนสามเดือนมีนาคมเนาะจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับผลของวันที่หกจากกับแนวทางฮานอยเดี๋ยวมาเบิ่งผลของ วันที่หกกันก่อนเนาะจ้า สำหรับฮานอยของวันที่หกอ่าวันที่หกเนาะมื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ลเนาะจ้าสำหรับเลขเบิ้ลอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าเบิ้ลมาแต่ว่ามาเบิ้ลหน้าเนาะหนึ่งหนึ่งน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้า สำหรับผลจ้าน้อยเฉพาะกิจของเฮารุดไปเนาะจ้า น้อยพิเศษ น้อยพิเศษของเฮาก็รุดไปเนาะ สำหรับน้อยปกติจะบนนอก เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าแอดจอยจับคู่รูดไปเนาะจะเด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามาเนาะจะซ้ายรูดของเฮาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งน้อยปกติเนาะจ้า ซ้ายรูดได้น้อยปกติเนาะจ้าล่างก็รูดไป สำหรับน้อย วี ไอ พี ของเฮาจะหากับสี่รูดพ้นจะบนออกศูนย์ สาม สี่ สาม สี่จับคู่เข้าไปที่สี่ สามตัวเน้นเต็มเต็ม วี ไอ พี เนาะจ้าบนล่างออกสี่แปด วี ไอ พี สี่แปดจับคู่เข้ากันไปตรงตรง วี ไอ พี เนาะจ้าสำหรับ วี ไอ พี นี่ปังเนาะเด้งบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสามสี่สี่สามแล้วก็สี่แปดตรงตรงเนาะจ้าเด่นสี่วิ่งรูดสี่ของเฮาเด้งเนาะจ้าสำหรับ วี ไอ พี ผลสรุปฮานอยของแอดจอยมื้อนี้กะประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้ามื้อนี้ยังเข้าน้อย วี ไอ พี บนล่างอยู่เนาะจ้าสำหรับสายรูดของเฮาสิได้น้อยปกติด้วยเนาะเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่เจ็ดกันเลยจ้า สำหรับแนวทางฮานอยวันที่เจ็ดมื้อนี้รุ่นต่อเนาะจ้าตามกันต่อเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยก็ต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ามื้อนี้น้อยเฉพาะกิจเด่นวิ่งรูดอยู่ที่หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์อ่ะมื้อนี้น้อยเฉพาะกิจกับน้อย พิเศษติดเบิ้ลอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ อ่าศูนย์ศูนย์กันหนึ่งหนึ่งไว้อีกละกันเนาะสำหรับสองน้อยนี่ค่ะระวังเบิ้ลเนาะจะทามักเบิ้ลชอบเบิ้ลเนาะจ้า เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งมีหนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้า เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์มีศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์ห้า หนึ่งสองสาม สำหรับน้อยพิเศษศูนย์กับเก้ารูดจ้า ศูนย์ศูนย์เก้าเก้ากันเบิ้ลเนาะจ้า เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์มีศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าห้า เก้าศูนย์ สำหรับน้อยดาจ้าน้อยดาหรือว่าน้อยปกติเด่นรูดอยู่ที่แปดกับเจ็ด แปดรูดแปดมีแปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหก แปดห้า แปดเก้า เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดเก้าจ้า สำหรับน้อย วี ไอ พี หกกับห้าวิ่งรูดจ้า เด่นหกวิ่งรูดหกมีหกศูนย์ หกเก้า หกหนึ่ง หกแปด หกเจ็ด สำหรับเด่นห้าวิ่งรูดห้ามีห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าเจ็ดจ้า แนวทางของแอดจอยค่อนข้างไปตัวเดิมๆเนาะจ้าเพราะว่าฮานอยช่วงนี้ก็ออกตัวเดิมๆเนาะเดี๋ยวเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้น วี ไอ พี แอดจอยเน้นอยู่ที่ ห้าศูนย์ ห้าแปด หกเจ็ด หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า แปดเก้า แปดหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่งเมื่อวานออกไปแล้วแอดจอยเน้นอยู่ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์หก หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดจ้า นี่คือฮานอยของวันที่เจ็ดมื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า แนวทางก็อาจสิมีเข้าบางรูดบางปะปนกันไปเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้าบ่ว่าสิเป็นฮานอยลาวพัฒนานี่เครัฐบาลไทยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า